สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาของปู่ลพบุรีครับพี่น้องเนาะครับแนวทางลาวพัฒนาปู่ลพบุรีครับ งวดว่าหันปู่หลุดครับผมครับ แต่ว่าตัวเลขของปู่นี่อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องครับผม ถึงปู่จะหลุดกับบ่ได้ว่าหลุดต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นมีสิทธิ์ที่เขาสามตัวได้ทุกเมื่อนะครับผมแล้วก็เลข ห้าตัวมาครบบนนี่ล่างนี่ก็จะเผลอได้ครับพี่น้องครับผมจึงได้ก็เปรียบเทียบเบิ้งเอาหลายๆสำนักครับพี่น้องเนาะเลขห้าตัวมาครบบนล่างของปู่ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับปู่ลพบุรี นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ครับ ที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนาปู่ลพบุรีกันเลยครับ ปู่ครับ
ฮัลโหล
นำเชียร์พารวยกราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับปู่ วันนี้วันพระใหญ่นะปู่
โอ้ยเอา ฮะ
วันนี้วันพระใหญ่ครับปู่
ใช่วันพระแล้วก็มีโยมรักษาศีลปู่ก็เสร็จตั้งนานแล้วนี่เขาก็ต้องต้องนำเขาเพราะว่าเขาไม่เก่งหัวข้อผู้นำพาสวดมนต์
อ๋อออกทายกครับผม
จบแล้วแหละตอนนี้จบแล้วผู้รักษาศีลแปดนะ
อ๋อครับปู่
เออว่าเราต่อเนาะ
สู้ต่อครับปู่
โอ้ เอฟ ซี เอ้ยปู่ก็ยอมแพ้เลยโอ้โหยกออกมาแบบนี้ธงขาวเลย
ออกบนออกล่าง ครับ
<laughs> ยกธงขาวเลยเอาซุ้มไม้มายี่สิบเก้า
ครับ
เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดครับผม
เล่นเจ็ด
เน้นเจ็ดครับ
มีสิทธิ์ไปหลักร้อยหน่วยล่าง
ครับ
เจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้า
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
แปดห้าสาม
แปดห้าสาม
หกห้าสาม
หกห้าสาม
กี่ชุด
สี่ ห้าชุดแล้วปู่
นี่ตัวเน้นเลยห้าชุดชอบอยู่ชุดสามกับห้าหลักหน่วย
ครับ สามกับห้าหลักหน่วยครับผม
กันไว้เก้าแปดสาม
กันเก้าแปดสาม
หกห้าสี่
หกห้าสี่
แปดห้าสี่
แปดห้าสี่
ว่าเขาจะดึงพวกนั้นอยู่สองตัว
ครับผม
แปดห้า
แปดห้า
แปดสาม
แปดสาม
ห้าสาม
ห้าสาม
หกสาม
หกสาม
สี่หางแม่นบ่
สี่หางครับปู่
เออนี่ตัวเน้นของบนล่างเน้นบนมากกว่า
ครับ
กันไว้หกห้า
กันหกห้า
ห้าสี่
ห้าสี่
หกสี่
หกสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
อ่าหมดแล้วเราอะไรก็ได้ทั้งหมดมีเท่านี้ละโอ้ยัง
ครับ
ไอ
เหลือห้าตัว
ใช่เจ็ดแปดห้า
เจ็ด แปดห้า
สามหก
สามหก
มั่นใจอยู่คงท่าไม่เอ็กซิเดนมีให้เห็นแตกสามตัวสองตัวแน่นอน
ครับปู่ครับ
ถ้ามันไม่ออกอุบิเหตุอย่างตามตำรามันก็เพิ่งจะพลิกเนี่ยตำราก็ไปหมดเลย
แปด
นี่ละลาวมีเท่านี้ เอฟ ซีเอ้ยถ้ารูดก็
ครับ
เจ็ดกับแปดละ
เจ็ดกับแปดเด้อครับพี่น้องงวดนี้
ใช่
ต้องมีให้เห็นครับผม
มีเยอะ
ครับพิจารณาเบิ้ง
มีให้เห็นมันก็ไม่เคยหลุดนะมันเพิ่งหลุดงวดแรก
ใช่ครับผม
ตำราอันใหม่นี่
ใช่ เอาลองเบิ้งครับปูครับ
ใช่ ใช่
นำเชียร์พารวยก็จะรบกวนปู่เท่านี้เด้อครับปู่
โมทนา โมทนาสาธุเฮงๆปังๆสาธุ
ครับ กราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ แนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะของปู่ลพบุรีครับผมปู่ลพบุรีกับอย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องโดยเฉพาะเลข ห้าตัวมาครบบนล่างนี่แหละครับผมครับ ขาดบ่ได้เด้อครับผมก็อย่างที่ปู่ว่าครับพี่น้องเนาะเลขเด่นปู่กับเพิ่งจะรุดไปงวดว่างหันแล้วครับผมครับ ปกติก็เดินดีครับผมเดินดีต้องมีให้เห็นตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะเขา งวดวันที่ยี่สิบเก้า กันยายนเด้อครับพี่น้องมาตามกันต่อครับผม เด่นบนล่างครับผมแต่ว่าก็จะเป็น ทางบนครับพี่น้องเนาะเน้นบน เด่นบนกันล่างครับผมเจ็ดกับแปดครับผม เจ็ดกับแปดเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาปู่ ครับ มาที่เลขสามตัวครับ เจ็ดแปดห้าครับ เจ็ดห้าสาม เจ็ดแปดสาม แปดห้าสามและหกห้าสามครับผม ครับ นี่คือตัวเน้นของปูครับพี่น้องเนาะ ห้าหางตัวเน้นครับผม ตัวกันก็จะมีอยู่สามหางนะครับผม กันเก้าแปดสาม หกห้าสี่และ แปดห้าสี่ครับ กันอยู่สามหางครับ มาที่เลขสองตัวครับพี่น้องเนาะ สองตัว แปดห้าแปดสาม ห้าสามหกสามครับผม แปดห้าแปดสาม ห้าสามหกสาม แล้วก็มาที่ตัวกัน หกห้า ห้าสี่ หกสี่ และ เจ็ดสี่ครับผม หกห้า ห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ครับ ในส่วนเลข ห้าตัวมาครบบนล่างได้ครับพี่น้องห้าตัวมาครบบนล่าง เจ็ดแปดห้า สามหกครับผม เจ็ดแปดห้า สามหกครับพี่น้องเนาะ ครับ จับวินจับเกี่ยวกันเอาครับพี่น้องแล้วก็เบิ้งเทียบเด่นเทียบชนกันเด้อครับพี่น้อง เจ็ดแปดห้าสามหกครับนี่คือ แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาปู่ลพบุรีครับ แต่ว่าปู่ก็เน้นไปที่เจ็ดเด้อครับพี่น้อง เน้นไปที่เจ็ดครับ เจ็ดต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ เจ็ดต้องมีให้เห็นไม่บนก็ล่างครับผม แต่ว่าปู่ก็ว่างไว้ที่ หลักร้อยหรือว่า หลักหน่วยล่างนี่แหละครับผมเลขเลขเจ็ดครับพี่น้องเนาะเพื่อ มาเด้อครับผมปู่ก็ว่างไว้เป็นหลักร้อยหรือว่าหลักหน่วยล่างครับพี่น้อง ครับพิจารณาเบิ่งเอาครับแนวทางตัวเลข หลายเซียนก็ลงไปให้พี่น้องซี่ได้เบิ่งแล้วเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็น พอเจริญศิลป์ครับผมพอบางพี่ แล้วก็พอเสิร์ชครับพี่น้องเนาะ รวมไปถึงเลข อ่ารวมเซียนครับผมบ่ว่าจะเป็นปูขุนครับเลขวินมานำกันหมดเลยครับพี่น้อง ปูขุนผีพรเลขตั้งหลักกับมานำกันครับผมเขาทั้งสามตัว ครับและอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องพี่ประกายครับ ก็ลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องครับ เหลืออีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องเนาะก็คือ ลาวพัฒนา พี่สาวเกาหลีครับผมพี่สาวเกาหลีครับอย่าเผลออย่าผลาดกับผู้ใหญ่ลึกลับครับ เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับพี่น้องถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน ยี่สิบเก้า กันยายน หกสิบหกมื้อแรกนี้ครับพี่น้องลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ